สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า อันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะจ๊ะเช้าวันศุกร์ที่สิบนะจ๊ะซึ่งเป็นวันหยุดทางของราชการนะจ๊ะพี่โยก็เลยได้หยุด ทีนี้เหมือนช่วง สองสามวันนะจะมีฝนตกพี่โยก็เลยว่าจะลง เข้ามาดูนอโจดเหมือนเดิมนะจ๊ะก็เลยชวนน้องแนนมาว่าลองไปหาหนอโจดกันไหมวะแต่ว่าวันนี้ก็มาสายหน่อยนะจ๊ะนี่มาถึงร้านค้าก็ สว่างนะจ๊ะร้านค้าที่เป็นทางเข้า ป่านอโจดนั่นแหละจ้ะที่แบบพี่โยเคยมาจอดซื้อ ของนะจ๊ะที่นี่ก็เลยเดี๋ยวให้น้องแนนกับน้องแก้มนี่ซื้อ ของไว้ไปกินกันได้นะจ๊ะ เผื่อน้องแก้มหิวนะจ๊ะวันนี้น้องแก้มก็มาได้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพี่โยจะพาไป ถ่ายทางเข้าไป ป่านอโจดนะจ๊ะแล้วก็มาลุ้นกันว่า พี่โย กับน้องแนนจะได้นอโจดพอไปแกง <laughs> จ้ะเพราะว่าฝนมันตกก็เหมือนจะไม่แรงนะจ๊ะเพราะว่า มันยังตกไม่แรงนะจ๊ะทุกที่ถ้าฝนตกแรงช่วงเนี้ยพี่โยก็ได้หาเลยจ้ะแต่ปีนี้มันแรงนะจ๊ะก็เลยไม่ค่อยได้หาอะไรนะจ๊ะ นอโจดก็ไม่ออกนะจ๊ะ มันเป็นนอผังแล้วนะจ๊ะโอ้น้องแก้มกำลังเดินเลือกของอยู่ด้วยจ้ะ จ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะจ๊ะว่า น้องแก้มจะได้อะไรไปกินแล้วก็เข้าไปในป่าจะได้ไหมนะจ๊ะก็ให้ เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจกับพี่โยน้องแนนน้องแก้มนะจ๊ะแต่ว่าจะได้ไม่ได้ก็ยากนะจ๊ะเพราะว่าฝนมันถึงตกนะจ๊ะสองสามวันไม่รู้ว่ามันจะงอกไหมนะจ๊ะเนี่ย เดี๋ยวรอน้องแนนน้องแก้มซื้อของกันนะจ๊ะ อาจารย์น้องแนนกับน้องแก้มก็ออกมาเลยนะจ๊ะกำลังเดินมาเออ
สวัสดี ค่ะ
เออ <laughs> จะกระไดอะไรมากันเลยจ๊ะ
สวัสดีจ้าข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เออของโปรดของข้าเลยจ้ะข้าวเหนียวหมูปิ้งมาที่ไรกันแต่ข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ไหม เอ้ยวันนี้ตื่นมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวนู้ก็ได้ช่วงนี้ได้พักผ่อนนอนรับ นั่นแล้วเนาะ อาจารย์เดี๋ยวพโยพาเขาไปหาหนอโจนะจ๊ะมารุ่นจ้ะ <laughs> ด้วยพี่โยจะมาจะได้หรือไม่ได้จ้ะ ไปจ้า เดี๋ยวจ้ะพอออกจากร้านค้ามานี่จะเป็นทางเข้าเลยเด้อจ้ะนี่ น้องแน่ก็ทำหน้าที่ครับเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ แก้มก็นั่งรอกิน ข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเดียวนะจ๊ะนี่ รอยมีผลหนึ่งไหมเนาะนี่มันแห้ง นะจ๊ะนี่ ก็จักนอพังนออะไรจะงอกไม่ได้จ้ะ อาจารย์เดี๋ยวรอเข้าไปในป่านะจ๊ะเราไปลุ้นกันนะจ้า อาจารย์นี่ก็เริ่มเข้ามาในป่านอโจดเลยนะจ๊ะ นี่รอยที่ว่าเขาจุดแล้วมันงอกแล้วก็มันก็จะเขียวแบบนี้นะจ๊ะนี่ ว่านี่ก็เป็นรอยบางจุดใหม่จะใบยังไม่งอกดีฝนยังไม่ตกไม่แรงนะจ๊ะนี่ ต้องรอให้ฝนตกแรงๆก่อนจ้ะ เป็นบรรยากาศในป่าหนอโจดด้วยจ้ะ โอ้ทำไมมันแห้งแท้จ้ะ <laughs> แห้งโพด จะมีหนอพังหนออะไรงอกหรือไม่นอนี่ อ่างก็เป็นดินทรายจ้ะ จ้ะเดี๋ยวไปลุ้น ตอนหากันนะจ๊ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ้า มาจ้าเดี๋ยวก็ถึงป่าเรียบร้อยแล้วจ้ะน้องแก้มก็เตรียมตัวเลยด้วยจ้ะเนี่ยเออ ทำท่าคือซะด้วยล่ะนี่จะได้จักหนอไหมเนาะวันนี้ฮะ กะว่าได้จักหนอ
อยู่
พอแกงไหม
หาให้พอแกงนะคะ
จะปลาก็เป็นปลาเดิมที่พี่โยเคยมาหาเลยจ้ะ นี่ก็มาลองจอดดูตอนนี้ก็ลอยมีฝนตกใส่แล้วก็ลอยน้ำค้างแรงด้วยจ้ะนี่แต่ก็ลอยฝนตกด้วยจ้ะนี่
จักแก้วนะ
ฝนตกน้ำขังลอยแต่ว่าก็น่าจะหลายวันแล้วจ้ะแต่ว่า นี่จ้ะน้ำค้างมันแรงอยู่นะจ้ะนี่ ก็ลอยน้ำค้าง เกาะตำใบเต็มเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะต้นโจด <laughs> บ้านพี่โยนะจ้ะต้น จะเป็นประมาณแบบนี้นะจ๊ะนี่ นี่จ้ะกอโจดกออะไรนะจ๊ะนี่ ไปจ้ะน้องแก้มก็ตรงนี้เข้าไปเลยจ้ะนี่
กำลังแทงหนออยู่เลย
พอลอยฝนมันตกอาทิตย์ที่แล้วไงเนาะ นี่จ้ะต้นโจด
หนอ
ถ้าฝนมันตกดีๆนี่ เดี๋ยวใบมันคุมมันอะไรแล้วก็ หนอมันก็จะงอกในกอด้วยจ้ะ ต้องมาแบก กอแบกอะไรหานะจ๊ะ แก้มเห็นย่าง
แล้วค่ะ
โอ้ไหนนะ
กำลังแทงหนอออกไปเลยนี่
โอ้นี่ป่าก็เห็นเหมือนกันแหละนี่ กอเดียวกันก็น้องแก้มเลยนี่ จ้ะโอ้
มาคุดได้มาคุด
ไหนไหนไหน เออนี่กำลัง หน่อขาวๆแดงๆนั่นเลยจ้ะนะเออ
หนูเจอท้องหน่อแล้ว
เออเก่งแท้ป่ายังได้หน่อเดียวอยู่เลย ไปจ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ มาลุ้นช่วยพี่โยช่วยน้องแน่น้องแก้มลุ้นกันนะจ๊ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ้า โอ้นี่จ้ะพี่โยเดินมาตั้งนานก็เพิ่งมาเห็น <laughs> แต่เออ จ้ะ เอ้า นะจ๊ะ จ้ะนั่นที่จริงนอโจดก็อยากงอกจนเลยแต่ว่ามันแรงนะจ๊ะทุกที่นี่ทุกปีนี่พี่โยได้มา หาเลยเลยจ้ะเพราะว่า ใน เฟซบุ๊ก มันขึ้นความทรงจำว่าพี่โยได้มาหานอโจดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ปีนี้แรงจริงนะจ๊ะนี่ ฝนไม่ตก ไม่ค่อยงอกเลยจ้ะนี่ ว่าเลยดินยังแรงอยู่เลยจ้ะ แต่แต่ว่าพี่โยก็นั่นเองก็จะหาไปเรื่อยๆจ้ะพอ ให้ได้ไปเกงนะจ๊ะ โอ้น้องแก้มเห็นดีเลยนะจ๊ะ <laughs> สงสัยจะได้หลายกับป้าเลยจ้ะวันนี้
เห็นนอจิ๋ว
ฮะ
นอจิ๋ว
อืม โยก็ได้ด้วยจ้ะนอน หามาตั้งนานนี่
อันนี้ยังไง
จ้านี่นี่ได้จ้ะ
นี่หนูได้เลยยัง
โอ้เสียงว่าหนูได้นอใหญ่แล้วโชว์เลยจ้ะ จ้ะจะหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็แบบพอได้แกงจักหม้อหนึ่งนี่แหละจ้ะ คิดพอคงจะไม่มีได้พ่อขายพ่ออะไรนะจ๊ะ อาจจะได้จักพ่อแกงนี่แหละจ้ะ จ้าเป็นกำลังใจพี่โยได้ด้วยจ้ะ ถ้าฝนตกดีๆน่ะนอโจดเจอนี่จ้ะงอกอ้วอย่างนี้เลยจ้ะนี่ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี่ก็ พี่โยจะเรียกนอพังเลยจ้ะนี่จะเป็นนอโจดเลยจ้ะแต่มัน จะนอเริ่มใหญ่เลยนะจ๊ะนี่ ตอนมาหาตอนแรกนอจะหน่อยกว่านี้นะจ๊ะ พี่โยจะขุดเลยจ้ะ โอ้รอยฝนตกแรงอยู่จ้ะนี่ดินแบบชุ่มฉ่ำแต่ว่า มันเพิ่งตกนะจ๊ะมันก็น่าจะยังไม่งอกต้องรอให้แบบว่า ถ้ามันตกแบบ ซ้ำๆจะได้นอใหญ่ๆอ้วๆแบบนี้เลยเลยจ้ะ นี่ใบก็เริ่มปกคลุมแล้วจ้ะเดี๋ยวที่นี่พอถ้าฝนตกดีๆนี่ใบคลุมกอนะจ๊ะมันก็จะคลุมลงมาถึงดินพี่โยก็ต้องมากลุ่ม เบกหาเอาเลยจ้ะนี่ จะเห็นอีกหนอหนึ่งเลยจ้ะหนอแดงๆนะจ๊ะนี่ อืมจ้ะ กำลังโผล่ขึ้นมาเลยจ้ะ ดีนะจ๊ะวันนี้เช้าแล้วแต่ว่าแดดก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะจ๊ะนี่ จ้า จ้านี่หนออย่างนี้เลยนะจ๊ะที่พี่โยต้องการมาหาช่วงนี้จ้ะ อืมมันจะออกถ้าฝนตกดีๆออกได้แบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ ก็จะได้น้ำหนักดีนะจ๊ะ โอ้ยจ้ะ มีรอยแตกหนอ ถ้ามาเจออย่างนี้ก็ดีนะจ๊ะแตกหนอฐานหนอ จ้ะ อืม จ้ะ โอ้ กอนี่สี่นอเลยจ้ะ <laughs> ถ้ามาเจอกอละสามสี่นอนี่ก็บะไปได้จ้ะนี่โอ้นี่จ้ะ จ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ก็นอแดงๆกำลังแทงนอขึ้นมาด้วยจ้ะนี่ เดี๋ยวไว้อย่างนี้เลยนะจ๊ะไว้ให้ยายถ้าไม่มีใครเห็นก็ให้เป็นกอไปนะจ๊ะให้เป็นต้นไป กำลังแทง ขึ้นมานะจ๊ะไปจ้า โอ้จ้ะอึ๊บ จ้า โอ้อันนี้น่าจะขึ้นช่วงแรงเลยจ้ะนี่ เราไม่มีใครเข้ามาหานะจ๊ะเลยสูงเลยจ้ะ เอาได้อยู่จ้ะ ไปทอนเอาตรงต้นอ่อนๆมันนะจ๊ะ ตรงเป็นบ่อง <laughs> นี่จ้ะ <laughs> ขึ้นช่วงแรงเลยจ้ะ เสียดายด้วยจ้ะนี่พอมีคนมาหาก็ลอยขึ้นแต่ว่าเอาได้อยู่ด้วยจ้ะนี่ เอาไป เอาบนอ่อนๆนี่นะจ๊ะนี่ อะไรกันเนาะสองแม่ลูกนะเสียง ละอีกละออกเลยจ้ะ ฮะ <laughs> ไหน เออได้เนอะยายมาเชื่อป่าเลยจ้ะนะเออ
หนูเจอให้แม่คุดนออีกนอนี่
เออไป เออน้องแก้วเห็นดีเลยจ้ะนะ หาเก่งเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวนี้แต่ก่อน <laughs> ตอนนั้นยังหาหน่อโจดไม่ค่อยเก่งนะจ๊ะเดี๋ยวนี้หาเก่งแล้วจ้ะนะ
แม่มาคุดแม่มาคุด
เออนี่ฝั่งตรงนี้มีไหมนี่มองไปป่าเห็นเหมือนฝั่งนี้ก็มีได้ลูกนี่
น้องให้แม่มา
เนี่ยเนี่ยกอหนูนี่แหละจะอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมนี่
อีกสองหน่อย
ใช่ไหม เออเห็นไหมเราป่าหันไปก็เห็นนะ สองนอเลยนะ
แม่คุดอันของหนูยัง
คิดมั้ย
ช่วยกันหาไปนะจ๊ะนี่ไม่ได้ขายก็ได้แกงไปจ้ะ
อืมพอแล้ว
ได้ไม่ได้พี่โยก็ชอบมาหาอย่างนี้แหละจ้ะคือความชอบนะจ๊ะ <laughs> ชอบเขาปลาเขานั่นหาเฮ็ดหานอโจด ถ้าฝนตกดีๆเนี่ยก็ช่วงนี้ก็น่าจะได้หาเฮ็ดแต่ว่าฝนไม่ตกเลยจ้ะ จ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆกันนะจ๊ะ
เจออีก
ตอนนั้นไฟไหม้ก็จะดูโล่งหน่อยเด้อจ้ะแต่ตอนนี้พอหยอดพอใบออกแล้วก็ จะดูโล่งเด้อจ้ะนี่ พี่โยก็มาหาบอลที่ว่าไฟไหม้ครั้งแรกๆนั่นแหละจ้ะไม่ได้ไปหาบอลอื่นนะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆจ้า อยู่ลึกก็เอายากเลยนะจ๊ะ อืม โอ้นะน้องแก้มเห็นดีจริงๆเลยจ้ะนี่หาเก่งกว่าป่าเลยเด้เดี๋ยวนี้ เฮ้ย เย็บไปลูก เฮ้ยไปจ้ะ อืม อืม โอ้ยน้องแก้มเห็นนอแดงเลยจ้ะนี่ <laughs> เรียกป่ามาคุดเลยจ้ะ แก้มคุดไม่ค่อยเก่งเลยจ้ะก็เลยให้ พี่โยมาคุดนะจ๊ะ แก้มจะฮักได้เนาะ
อืมอืม ไม่เจออีกหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวป่าไปคุดฮะนี่ โอ้กำลังแดงๆงอกขึ้นมาเลยจ้ะ
ว้าว
วะเลยจ้ะเนี่ย เอออันนี้น้องแก้มก็เห็นเลยจ้ะนี่ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บนี่จ้า
โอ้
ไปจ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ้ะ ไปเดินไปเลยเห็นไหมลูก นั่นแหละ
มีน้องนี่ด้วย
อ่าหักมาเลย อืม นั่นแหละหักมา โอเคมาเลยลูก หมดยัง อืมสามหน่อเลยจ้ะก่อนนะ
ตรงนี้มีหน่อขาวๆหน่อยๆตรงนี้ด้วย
ขุดได้ไหมล่ะไปเดี๋ยวป้าไปขุดให้ก็ได้ อ้าว พี่โยขุดให้น้องแก้วเลยจะได้ให้น้องแก้มหักแล้วจ้ะ เออกี่หน่อลูก
ชีโน
โอเคไปจ้ะไปต่อนะจ้า อ่าน้องแก้มเห็นเลยนะจ้ะนะ กี่หน่อเนาะน้องแก้ม
ชีโน
หักดีๆเลยเออ เสียงน้องแก้มหักไปตานาสนุกเลยจ้ะนะ <laughs> น่ะ เออ มีไหม เออนี่จ้ะตีนอนะจ้า อ่าน้องแก้มหักมาลูก หักสูงๆก็ได้มันพอมันยาวเลยเออหักไปตรงไหนหนูก็เอาแค่นั้นแหละ เออ เดี๋ยวน้องแก้มหักก็ตาสนุกเลยจ้ะ อืมนู่นอีกหน่อหนึ่งลูก จะให้น้องแก้มเดินไปหักนะจ๊ะ เห็นไหมเออนั่นแหละ จ้า โอ้ย น้องแก้มบนป่าอยู่เลยจ้ะนี่
ไปจบเดินผ่านอ่ะ
<laughs> ป่าเดินผ่านนะจ๊ะนี่เออน้องแก้มหาเก่งเลยจ้ะเดี๋ยวนี้ นี่หนอแดงๆงามๆเลยจ้ะ
สวยๆ
อืมเอ้า
อีกหน่อไหมเอ้ยฮักยังอ่ะ
อืมอีกหนอหนึ่งจ้ะ จะเอาได้ไหมเนาะ
ไม่รู้
ข้างในก้อนนี่น้องแก้ม ใครเอาไม่ได้ ไว้นั่นแหละไว้ให้ยายขึ้นก็เก่า
ให้ให้ใหญ่ให้ใหญ่ละเองก็ได้มาเก็บ
<laughs> จ้ะไปจ้า โอ้มีเจ้าของด้วยหนอนี้
นี่ด้วย นุ่นด้วย
เฮ้ยอ่ะหนูฮักได้ไหมนี่ เฮ้ยหนูเอาได้ไหม มันเพิ่งโผล่แล้วจะช่างจะเอายากหน่อยจ้ะ
อันนั้นให้ไปโชคฮักนี่นี่
นี่แต่เอาได้อยู่จ้ะ จ้ะ เออเดี๋ยวให้น้องแก้มฮักด้วยจ้ะนะ เออ จ้ะ ไปจ้า โอ้น้องแก้มก็ฮัก มีแต่น้องอ้วๆด้วยจ้ะน้องแก้มฮักมาเนี่ยโอ้ เก่งแท้ โอ้ น้องยังอ้วด้วยจ้ะ ได้ไหมโอ้ เห็นดิฮักแม่ลูกโอ้นี่ก็ยาวเลยจ้ะ จะเอาไปทอดเอาท่อนได้ไหมจ๊ะบัง โอ้เสียดายนอนะน้องแก้มลองดูดูใช่ไหม มันยาวยังเนี่ยเห็นไหมนอม่วงๆเนี่ย เห็นไหมลูกเออมันยาวขึ้นไปยังอ๋อ ไหนถึงไหนฮะโอ้มันยาวแล้วต้องเอาดอกลูก
ยากเหมือนแล้ว
เออไปจ้ะ เออหักเลยลูกเฮ้ย อีกนอนหนึ่งเลยจ้ะนะ <laughs> นี่เลยจะต้องมุดต้อง เข้าไปอย่างนี้นะจ๊ะถึงจะได้นี่จ้ะเพราะว่าใบมันเริ่มคลุมแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยไปจ้ะ อ่าหักมาเลยลูกโอ้ดัดลอยนอยังใหญ่เว้ยนะ
ยาวแล้ว
เออยาวแล้วเว้ย หนูหักเอาเฉพาะที่หักได้ลูกเอออย่าไปฝืนเอาที่นะนั่นน่ะข้างๆกันที่ไหมก็ก้อนน่ะดินะนั่นเดี๋ยวหนูจับอยู่นั่นน่ะ เมื่อกี้นี่น่ะ
เออ
เออ จ้ะไปเรื่อยๆนะจ๊ะ <laughs> วันนี้มาลุ้นกันนะจ๊ะนี่ โอ้นอยังใหญ่เลยจ้ะไปน้องแก้มหักเลยเร็ว เออจ้ะ โอ้ เกือบเกือบนั่งทับไปนะ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราให้น้องแก้มงัดดูจ้ะงัดดินเพราะว่ามันเป็นนอ ที่โผล่มาจากดินนะจ๊ะ <laughs> เอฟซีอาจจะมองไม่เห็นนะจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องแก้มลองงัดดู ถ้ามันได้ก็หนูก็ฮักเลย
อยู่ด้านมันอยู่ด้านบน
เออ
ไปเชี่ยวใครรู้
อ๋อน้องเกม เสียงฮักด้วยจ้ะเนี่ยบนป่าได้ป่าเดินผ่านไปได้ไงเนาะ <laughs> ป่าเทาแล้วเนาะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยลูก นะจ๊ะ อ่าฮักมาเลยน้องแก้มเออ เออฮักมาเลยเออ เออฮักมาเลย แกเห็นดีดีด้วยจ้ะ นี่ด้าฟังนี่ด้านี่นี่เนี่ยก้อนนี่แหละ เห็นไหม หนอยังใหญ่นะ เออ จ้ะ เออฮักเลยมั้ยลูกโอ้หนอใหญ่ด้วยจ้ะฮักสูงก็ได้ลูกพอมันยาวแล้วเราไปทอนเอาเออมันฮักได้แค่ไหนหนูก็เอาแค่นั้น
โอ้โห อันนี้เหรอ
เอามา เออ โอ้ต้องฮักดอกมันเป็นใบปลายแดมแล้วเออไม่ต้องดอกลูกให้มันใหญ่เลยเออมาจ้ะ อ่ะฮักมาเลย โอ้ อ่ะฮักมาเลย เออฮักมาลูก นั่นแหละกอก็มือหนูนั่นแหละทัดไปข้างหน้าเลย เห็นไหม
นี่เหรอ
ไม่ไปข้างหน้าอีก หนูรู้เข้าใจคำว่าข้างหน้าหนูเลยไหมกอข้างหน้ากอข้างหน้าเห็นไหม
ไปก่อนนี่ไหม
นู่นน่ะนู่นน่ะขยับไปนู่นน่ะเห็นไหม
นี่ไง
เออหาหนอดโจดยังไงไม่เห็นหนอดโจดฮะ
แต่ดูเห็นน้องคุด
เออ ฮักมาเลย เอ้ย เออฮักมาเลยลูก
จักหนอ
มีหนอเดียวนั่นแหละจ้า หนูเห็นจักหนอ
นอนเที่ยว จังเลย
ดูของหนังแนนเดี๋ยวจะ
ไหน
<laughs> จะได้พอไปแกงไหมเนาะจ้าวันนี้ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะนี่ก็หากันมา <laughs> อ้อมเลยเด้อจ้ะนี่ ฝนมันเพิ่งตกนะจ๊ะก็เลยไม่ค่อยมีนะจ๊ะนี่นี่ อันนี้ของน้องแนนได้เด้อจ้ะนี่ จ้ะ อ่าน้องแก้วเอาของป่ามาเทเลยลูกเทรวมกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวไปปอกด้วยกันเลยจ้ะ
จับเอาก่อน เอีย
<laughs> เดี๋ยวรวมกันเลย
เต็มตะกร้าไหมเนาะ
เทดีๆนะลูก โอ้
อืม อืมอืม
สายดิ
อยู่ที่สาย
อืม
หนูก็เอามือหยิบออกอะ
ตกหมดเลย เก็บได้
ชิบโอ้ยหนูเจ็บมาจดก่อน มาจดฮักมาจดก็เก็บเลย
นี่จ้ะนี่ก็เป็นผลงานที่ว่าโยกับน้องแนนได้ร่วมกันด้วยจ้ะ
แม่ทำโต๊ะอะ
นู่นหน่อแดง
จ้า ผลงาน <laughs> ก็ได้พ่อน่าจะพ่อมอแกงหนึ่งเลยนะจ๊ะนี่ นี่จ้ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้เลยนะจ๊ะก็หามันก็ไม่ค่อยมีนะจ๊ะเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะจ๊ะมันก็ยังแรงอยู่ได้ แต่ได้นะจ๊ะถ้าฝนตกนี่ประมาณเนี่ยช่วงแต่ปีที่แล้วนี่พี่โยก็มาหาช่วงนี้เลยจ้ะก็จะงอกดีอยู่จ้ะฝนมันตกทุกวันนะจ๊ะ แต่รอบนี้ฝนทิ้งช่วงหน้านะจ๊ะปลาก็เลยเชิงแห้งๆแล้วก็ ใบก็ไม่ค่อยออกนะจ๊ะ เอาละจ้ะคลิปนี้จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า